โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผม Jailbreak ก็ได้ทำการอัปเดตใหม่แล้วนะผมเป็นอัปเดตต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับผมก็ Happy New Year ด้วยครับผมก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ แปด วันแล้วนะครับผม ซึ่งก็เป็นการอัปเดตช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมเพิ่งเริ่มต้นใหม่ เมื่อวันนี้เองครับผมอัปเดตนะครับผมที่ผมอัดอยู่ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ อยู่กับใครครับผม
มีระเบิดใหม่หรือเปล่า
ตอนนี้ผมก็อยู่กับใครครับผม ตอนนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยอีกคนหนึ่งครับผม คุณภูครับ
เป็นพิเศษจัดๆเลย
เออพิเศษจัดเพราะว่าเพราะว่าคุณนั้นมี
ฮะ
sub ก็ เป็นเป็นหน้าใหม่เลยก็ได้ เพราะว่า sub ก็เกินร้อยอยู่นะ แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ผม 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 ผมชื่อว่านะ ชื่อว่าภูดีดีมอน วันดีเอ่อเรียกอะไรก็ได้ ผมไม่ชอบชื่อว่าวันดีมอนนะมาจะติดตามก็ได้เรื่องของคนเลย
ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาช่องเขาก็
ก็นะ บอต่อเลย
ลงใต้คลิปเลยครับผม เอาลิงก์นะครับผม โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับผม แล้วผมอัปเดตแรกก็ผมเป็นอัปเดตที่แบบ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ก็ผมสำหรับคนที่แบบอยากจะ สะสมรถก็ผม มีรถสองคันที่ได้เอาออกไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือรถ รู้สึกว่าจะปิงอีกแล้วนะผม มา เดี๋ยวไปเจอที่สนามบิน เจริญเด้อ ว้ามาตรงนี้เลย เอาจริงพี่สมควรอยู่สนามบินเมื่อก่อน ก่อนก่อนใครด้วยไง แต่ว่าพี่มันว้ามไง มา เดี๋ยวจะสปอยรถทั้งสองคันให้ดูว่าผมว่ามันจะมีคันไหนที่เอาออกไปบ้างนะครับผม โอเคมา อีกคนนึงก็สปอนนี่มาเลย มาแล้วนี่คือหน้าตาของรถทั้งสองคันที่ได้ถูกนำออกไปแล้วผม นั่นก็คือการ Offsale ครับผม คือแบบมันจะไม่มีขายไปตลอดกาลแล้วนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะซื้อรถทั้งสองคันนี้ครับผม ซื้อรถ คันนี้ครับผมราคาหกแสนครับผม ซึ่งคุ้มสุดแล้วผม รถคันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมราคาแค่ห้าหมื่นนะผมก็เอามา ซื้อได้ครับผม ซึ่งเมื่อก่อนจะเคยจอดอยู่ที่ museum ครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้ออกไปแล้วผมก็ใครที่เก็บตังค์ซื้ออยู่ก็น่าเสียดายไปครับผมสำหรับรถรถทั้งสองคันนี้ครับผม จะไม่มีขายแล้วนะครับผม ไปเรามาดูที่อัปเดตต่อไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเซิร์ฟ ping อีกแล้วมันไม่รู้มันจะ ping ทำไมวะเนี่ย ไป เราไปดูของตกแต่งกันเลยนะครับผม
จะปิงจะปิง
ของตกแต่งพวกนี้ก็ผม เดี๋ยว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  ไปเจอที่กระดาษเลย เดี๋ยวเอาไอ้โครงกระดูกมา เดี๋ยวพี่จะเอาเป็น มา มันจะมีของตกแต่งมาใหม่อยู่สามอย่างนะครับผมนั่นก็คือ ลายล้อรถนะครับผมนั่นก็คือลายล้อรถไดโนเสาร์ครับผม ซึ่งราคา ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น ดอลลาร์ในเกมนี้ครับผม ซึ่งนะครับผมราคานี้ก็ขายในเวลาจำกัดนะครับผม แค่เดือนเดียวเท่านั้นครับผมหลังอัปเดตต่อไปนี้ครับผมมันจะไม่มีขายต่อไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็แต่งแต่งลายมาเป็นสีเขียวเข้ากับรถคันนี้เลยครับผม สีเหมือนกันด้วยครับผม ของตัวแต่งต่อไปก็ผมนั่นก็คือสปอยเลอร์กระดูกครับผมนี่ ซึ่งสปอยเลอร์อันนี้ก็ผมมันจะได้ฟรีครับผมได้ฟรีจากการที่คุณนั้นเตะลูกบอลนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมว่า ลูกบอลมันจะเป็นรูปเป็นแบบไหนครับผม ไม่ทราบว่าคุณเอาลูกบอลไปซ่อนไว้ไหนครับอืม
ยังไม่ได้เตะเลย
ตรงนี้ว่า
หรือว่าอ๋อได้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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 
น่าน่าจะแถวนี้แหละน่าจะอ่ะ อ๋อ
ไปที่จุดเริ่มต้นเลย
อยู่ลานเปล่าลานลานซีซั่นอะ
เออลานซีซั่นเลยโอเคผมเจอลูกบอลแล้วนะผมนี่รูป มันจะเป็นรูปไอ้นี่เลยฟุตบอลปกติเลยครับผมนี่ให้คุณนะครับผม ละเตะลูกบอลนี้ไปครับผม เข้าไปที่โกที่ museum นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมไม่รู้ว่าจะ โอเคจะเลยด้วยครับ เซิร์ฟก็ ping ด้วยไง แต่ว่ามันก็ทำยากหน่อยครับผมเพราะว่าคุณต้องสามัคคีกันนะครับผม ทำคนเดียวก็ได้ครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้เป็นพวกเฮลิคอปเตอร์ไม่ก็โดรนนะครับผมเพราะว่ามันจะจะง่ายกว่าครับผมถ้าใช้รถนี้ครับผมมันจะยากสำหรับการที่เวลาลูกบอลมันจะไหลลงจากพื้น ไอ้ตรง museum คือคือมันจะยากสุดแล้วครับผมคือแบบมันก็จะ impossible เกินไปนะครับผมสำหรับการเตะลูกบอลเข้าโกลตรง museum นะครับผม พอเวลาคุณเข้าโกลแล้วนะครับผม คุณก็จะได้สปอยเลอร์ ฟรีเลยครับผมทั้งเซิร์ฟเลยครับผม มา เรามาดูที่ของสุดท้ายกันแล้วผมของสุดท้ายนี้ก็ผมผมไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ยากหน่อยนะครับผม ของชิ้นสุดท้ายนี้ครับผมก็มันจะเป็นสีนิวเคลียร์นะครับผม สีก็ประมาณนี้ครับผมเป็นสีน้ำแข็งนะครับผมเป็นไอซ์โครนะครับผม ซึ่งได้จากการกดนิวเคลียร์ผม ซึ่งวิธีได้นิวเคลียร์ผมก็เคยบอกไปแล้วแล้วผมว่ามันจะได้จากการที่คุณนั้นกดนิวเคลียร์นะผมสำหรับใครไม่รู้ครับผม นิวเคลียร์ผมมันจะมีสองอย่างที่คุณนั้นจะกดได้ก็ผมนั่นก็คือให้ฟาร์มนี้ให้ถึงเลเวลสิบนะครับผม แล้วก็ใครที่สายเติมสุดๆแล้วผมผมไม่แนะนำครับผม อันนี้เหมาะกับคนที่แบบ จะจะจงใจที่อยากจะบริจาคให้เกมนี้จริงๆครับผม ซื้อเลยครับผมสองหมื่น Robux ไม่มีใครก็อยากซื้ออะครับผม มา เรามาดูที่อัปเดตต่อไปกันเลยผมเป็นอัปเดตที่แบบเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยครับผมไป เราไปเจอกันที่ museum กันเลยนะครับผม ไป และนี่ก็คือลักษณะหน้าตาของ museum ครับผม เมื่อก่อนมันจะหันไปทางด้านภูเขาตรงนี้ครับผม หลังภูเขานี้ครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับผมก็หันไปตรงตรงหน้าเมืองแล้วผมนี่ตรงนี้เลยครับผม นี่ลักษณะ อาคารของ museum ก็มันจะดูใหญ่ขึ้นนะครับผม ตึกพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับผม พวกลายพวกสีพวกนี้ครับผม แต่ว่าแต่ว่าข้อดีก็คือมันจะเปิดไวเหมือนกันเลยครับผม โอเค เสียงระเบิด เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนใหม่ครับผม แล้วก็มีชิ้นส่วนไอ้นี่ว่าผมเพดานจากที่คุณนั้นกดระเบิดมาครับผม โอ้ยทำออกมาดีนะ เนี่ยแล้วก็มีแบบ ลายแบบลูกดาวพวกนี้ครับผม ซึ่งเมื่อก่อนมันจะ ทำออกมาเป็นเป็นแบบเป็นรูปปั้นแบบดินน้ำมันเลยครับผม อ้าว เผลอโดนเลเซอร์ตาย
ใช่เหรอ
เผลอโดนเลเซอร์ตาย
สีมันช่างบาดตาบาดใจเหลือเกิน ติดเลเซอร์แทบมองไม่เห็นอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เลเซอร์เขาทำออกมาดีอยู่นะแต่ว่าเขาทำแบบ ใส่เยอะเกินไปอ่ะทุกตารางนิ้วแบบมีเลเซอร์หมดเลย
ป้องกันความไว้หนาเว้ย
องความพันแน่นหนาขั้นสูงอีก ถ้าโตในชีวิตจริงคือแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าของพวกนี้ไหม ไป ต่อเลยครับผม ผมไม่มีอาวุธครับผม แต่ว่าผมก็ให้เขานั้นยิงดาวไปแล้วผม รูปลักษณะดาวพวกนี้ก็ผม คือแบบมันจะมีแบบลายแบบขรุขระแล้วผมให้มันดูแบบ เป็นลูกดาวที่เหมือนกับในโลกจริงขึ้นนะครับผม เมื่อก่อนมันจะปั้นแบบเป็นสีมาให้เป็นลายก็ไม่รู้เลยครับผมว่ามันจะเป็นลายแบบไหนครับผม อ้าว ตายเฉย โอเค ผมเอาหน้ากากก่อนนะ เฮ้
ตาย
ย ผมว่ายากขึ้นแล้วผม แล้วยิ่งเซิร์ฟมัน ping ด้วยครับผม
รู้สึก
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเซิร์ฟ ping หรือเปล่านะ เนี่ยแล้วดูลูกบอลนี้ครับผม มันจะมีการไหลแล้วผมมีการหมุนด้วยครับผม นี่ครับผม มา มาแล้วก็ไปครับผม ผมก็ได้สิบกิโลเหมือนเดิมครับผม puzzle เขาบอกว่าจะสุ่มใช่ไหม แต่ว่านี้ก็มันก็ดูเหมือนเดิมนะผม แต่ว่าแค่มันมีลายแบบขรุขระอะไรพวกนี้ครับผม มา ผมยังเอาไม่ครบนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอลองซักใหม่ก่อนว่าได้เปล่า
เพชรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผม puzzle นี้ก็เหมือนเดิมครับผม แค่หมุนมาอย่างนี้ครับผม ให้ให้ดูจากสีฟ้าด้วยผม ถ้าสีฟ้าก็คือคือมันยังไม่สุ่ม มันยังมันยังไม่เปิดประตูนี้ครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิงปิงปิง เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู โอเคให้มันขึ้นแบบสีแดงครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่รอบนึง เพราะว่าคือแบบผมมาอัดในรอบนี้คือคือมันปิงแบบสุดๆเลยครับผมหลังอัปเดตนี้ครับผม แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีเพชรให้คุณเก็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มากดเลยนะ มาเรียบร้อย แล้วก็ไปส่งที่ฐานคุ้มเหมือนเดิมครับผม ไป เอาคนละลำเลย เอ้ยมันมันชอบว้ามอะไรอย่างงี้วะเนี่ย เอ้ย ไม่ไหวจริงว่ะ เซิร์ฟปิงตรงนี้เนี่ย ไป เอาเฮ้ย ปิง ปิงเปล่าเนี่ย เอ้ย โหลเอ้ย โอ้ อะไรวะ ปิงอีกแล้ว กว่ากว่าจะเอาได้นะ กระเป๋า museum เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น ปิง
เอาได้แล้ว โอเค ดูดิ ดูปิงนะ ดูปิงนะ หมื่น พัน อืม อืม สุด
ปิงมันขึ้นเยอะจังวะ
ยอด ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ที่อ่านมาก็ปกติลื่นปุ๊บ แต่พอมาตอนนี้ โอบ ไป museum ก็จบแล้วนะผมไปแล้วก็ไปดูอัปเดตส่วนอื่นๆกันเลยผม ผมไม่ได้พูดอัปเดตส่วนอื่นมานานแล้วนะผมไป เดี๋ยวผมไม่มาดูส่วนแรกก็ผมนั่นก็คือ ระบบการตั้งค่าใหม่ก็ผม จี ยู ไอ ใหม่ด้วยนะผมนี่ แบบนี้เลยครับผม ซึ่งนะผมให้คุณอ่านภาษาอังกฤษให้ออกด้วยผม ถ้าเกิดมันมี translate เป็นภาษาไทยครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษครับผมให้ ผมจะแปลให้ฟังครับผมนั่นก็คือ Robber Music ก็คือเพลงเพลงจากที่คุณปล้นนะผม มันจะมีเพลงให้เปิดอยู่แล้วครับผม เพลงอื่นๆก็อย่างเช่นแบบพวกเพลงที่คุณเปิดจากเรดิโอนี้ครับผม นี่เรดิโอนี้ครับผม ให้เลื่อนเปิดอย่างนี้ครับผมนี่ จะปิดก็ได้ครับผม ให้ปรับไปศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม เราเบอร์ marker ก็เป็นเป็น marker แบบที่ปล้นนะผม สามารถดูได้ผมว่าที่ปล้นนี้มันจะอยู่ไหนครับผม Player marker ก็บอกตำแหน่งบุคคลนะครับผม Vehicle follow เป็นการ หมุนทำกล้องให้แบบให้กล้องมันตามจากยานพาหนะทุกคันนะผมนี่นี่ คือแบบผมลองทำแล้วใช่ไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่พอพอคุณหันมาทางด้านหลังใช่ไหม คุณก็จะกลับมาหน้าเดิมครับผม แต่ว่าวิธีแก้ใหม่นี้ก็ผม ผมอยากให้เข้ามานานแล้วผมนั่นคือ ให้กดติ๊กสีแดงไว้ครับผม นี่ แล้วหมุนกล้องนี้ก็มันก็จะปกติเลยผม อ่ะไหนไหนบอกว่าปกติแล้วไง หรือว่าว่าให้คุณอันนี้นี่อีกทีนึง อ๋อ follow นี่ อ่ะช่างช่างมันเถอะ โอเค Hot bar with speed meter ก็ผมนั่นก็คือ ไอคอนบาร์จาก speed meter ผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โอ้โอ้ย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 อืม เรียบร้อย บั๊กเลย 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 อะไรวะเนี่ย ดูนะ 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 เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้น ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
โอเค โอเค ปกติแล้ว
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย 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 ท่าเดิน ดูท่าเดิน ดูท่าเดิน เฮ้ย เฮ้ย ท่าเดินคนแก่เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คืออาการผลข้างเคียงจากบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ แล้วนอนไปกับคืนเนี่ย โอเค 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 ปกติแล้ว อะไรวะเนี่ย ขออาวุธสักอาวุธหนึ่งก็ได้ โอเค อาวุธ อาวุธ ภูมิมีอาวุธไหม ไม่มีอาวุธเลยเหรอ
มี
โอเค drop drop มาหน่อย เดี๋ยวคืน
มี
เดี๋ยวคืน เอาคืน drop กด backspace
แป๊บหนึ่ง เอา backspace ก็ได้เหรอ <laughs>
มา อ๋อ คือ คือ มันจะปิดเฉพาะนี่ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ต้องเข้ารถดิ
เออ ลองเข้ารถดู เดี๋ยวลองเปิดดู อ่า นี่ครับผม มันจะเป็นการปิดไอ้นี่ครับผม ไอคอนปืนพวกนี้ครับผม นี่ ปิดไอคอนปืนพวกนี้ อ่ะ มาแล้ว บั๊กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Weapon Camera Lock ก็นี่ครับผม นี่ คุณก็สามารถปรับได้ครับผม อันนี้คือแบบคุณเล็งไปไหนครับผม แต่ข้อถ้าคุณลองปรับดูว่าผมนี่ มันจะ ให้ให้ให้ความรู้สึกเหมือนคุณเล่น Free Fire กับผม นี่นี่แบบนี้ ล่างหัวของผมได้เลยครับผมแบบนี้ Scope Mouse Sensitivity นะผมก็คือการปรับ scope พวกนี้ก็ผมนี่แบบนี้ผมระยะมันจะกว้างมันจะถอยหลังขึ้นนะผม แล้วก็ถ้าคุณปรับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ระยะก็มันจะใกล้ขึ้นนิดนึงนะ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่มากเท่าไหร่ครับผม โอเค ใกล้มากเท่าไหร่แล้ว ปรับแสงก็เหมือนเดิมครับผม นี่แบบนี้เลยครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งก็ผมเป็นอัปเดตที่แบบน่าสนใจมากผมในตอนนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟ วี พี ครับผม แต่ประเด็นคือผมไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟ วี พี ครับผม ผมไม่มีเจ้าของเซิร์ฟมาครับผม เพราะว่าเจ้าของเซิร์ฟนั้นไม่อยู่นะครับผม นี่ ให้มาดูที่คอนโซลครับผม ซึ่งปกติครับผม คุณจะสามารถกดไอ้ปุ่มเปลี่ยนภาษาได้ใช่ไหมผม แต่ว่าตอนนี้ครับผม คุณสามารถกดตั้งค่าตรงนี้ครับผม แล้วก็มากดที่คอนโซลตรงนี้ครับผม นี่ ผมก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเลยครับผม อันนี้คือเขาบอกว่ามันจะเหมาะสำหรับที่คุณเล่นโทรศัพท์ครับผม นี่แบบนี้เลยครับผม command ก็เหมือนเดิมครับผม ซึ่งมันจะมี command มาใหม่อยู่หลายอย่างมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปโชว์เลยครับผมไปผมเปิดหน้านี้ให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วผม และนี่คือ Twitter ของ Asimo นี่ครับผม นี่ maybe it's not but full อันนี้ผมโพสเพราะว่ามันจะมีอะไรที่อยากจะเอาเพิ่มมาครับผม เพราะว่ามันยังไม่เพียงพอนะครับผม เพราะเรานั้นได้ทำการ add command ใหม่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ วี พี เท่านั้นครับผม Time of day control ครับผม ซึ่งเป็นการควบคุมเวลาจากนี้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาหน้าตานี้ออกก่อน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับผม เพราะผมไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟว่าผม Time day of Time of day control ครับผมปรับเวลาจากกลางวันเป็นตอนกลางคืนก็ได้ครับผม ปรับยังไงก็ได้ครับผม Server announcement ครับผมเป็นการประกาศระหว่างเซิร์ฟเวอร์ครับผม ประกาศว่าอะไรก็ได้ครับผมว่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมเออแบบนี้ก็แบบเป็นการทักทายนะครับผม Train Speed แล้วก็ Range ครับผมเป็นการเพิ่มความเร็วของรถไฟ โอ้โห อันนี้แบบ อื้อหือทำมีจริงๆนะประปรถไฟแบบนี้ โจรเนี่ยมันไม่สามารถปล้นได้หรอกครับผม ถ้าปล้นแบบเร็วๆขนาดนี้ Give Player Item ครับผมก็คือการให้ไอเทม Player ครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนคีย์การ์ดอะไรพวกนี้ครับผม Make Order Admin สามารถให้คนอื่นเป็นแอดมินได้ผม ซึ่งมันก็เคยทำไปแล้วผมนี่ ผมก็เคยทำไปแล้วผม Make Order Admin ให้แอดมินคนอื่นได้ครับผม Toggle Pit Maneuver เหมือนว่าเป็นการสลับพวกไอให้รถชนล้อครับผม ไม่รู้คืออะไรครับผม Disable Alerting อ้าว
มันเหมือนปิด
คือแบบ command นี้คือน่าสนใจมากผม Disable Alerting อ้าว คือผมจะแปลง่ายๆก็คือ ระบบการจับนะครับผมถ้าเกิดคุณใช้ command นี้ก็ผม คือแบบระบบการจับกลุ่มแบบพวกโจรพวกนี้ครับผม มันจะจับไม่ได้แล้วผมถ้าเกิดคุณใช้ command นี้ก็ผม อันนี้คือมันเหมาะมากเลยผมสำหรับคนที่แบบ stream อยู่นะครับผมแล้วก็แบบ stream แบบ jailbreak แล้วก็แบบมีคนมาป่วนแบบมาจับอะไรพวกนี้ครับผม ให้ใช้ command นี้ไปครับผมนี่แบบนี้เลยครับผมนี่ command disable arresting ครับผม แล้วก็ระบบมันจะยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องการจับนี้เองครับผม แล้วก็สามารถเปิดใหม่ได้ครับผม เออระบบนี้ก็โคตรดีเหมือนกันนะครับผม ไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนี้ครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องภูด้วยนะครับผมไปสวัสดีก็ไปแล้วผม สวัสดีครับ bye เจอกัน แก้ตัวนิดๆครับผม เพราะว่าที่ผมแปลผิดไปก็เรื่องพวกนี้ครับผม scope mouse sensitive นะครับผม sensitivity ครับผม ซึ่งนะผมนี่ให้คุณดูดีๆครับผม คือแบบ มันไม่ใช่แบบการเล็งเข้าใกล้นะผม ซึ่งมันจะเป็นการเลื่อนไอ้นี่ครับผมระยะปืนนะผม คือแบบมันจะช้าลงครับผม ถ้าเกิดคุณปรับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่จะปรับเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ครับผม จะเพิ่มแบบความเร็วของการเล็งพวกนี้ครับผม แบบพวกนี้ครับผม ดีแบบนี้เลยครับผม คือแบบมันดีมากเลยครับผม ขอโทษด้วยที่แปลผิดนะผม ให้โอกาสนะครับผม
ตอนนี้เรามีสมาร์ทโฟนแล้ว
ไป มา ผมลืมอัปเดตไปอย่างหนึ่งครับผม ท้ายๆคลิปนี้ก็ผมไป เดี๋ยวผมไปหาตำรวจก่อนนะครับผม อยู่ไหนไอ้ภู
อยู่กลางเมือง
ใจกลางเมืองเลยนะ
เออ
มา อัปเดตนี้ครับผมเป็นอัปเดตส่วนอื่นๆนะครับผม
อุ้ย
คุณจะเห็นได้ก็ผม สมาร์ทโฟนนะครับผมตรงนี้ครับผม อันนี้คือมันจะใช้ได้เฉพาะกับตำรวจนะผม ซึ่งวิธีได้นี้ก็ผม ตำรวจก็ผมต้องมี game pass สว่านครับผม ซึ่ง game pass สว่านนี้ครับผม เพิ่มราคาอีกแล้วครับผม ราคา สี่ร้อย Robux ครับผม สำหรับใครที่ซื้อทันในราคา สามร้อยห้าสิบ Robux ครับผม ก็ยินดีด้วยครับผมที่สำหรับที่คุณซื้อทันนะผม แต่หลังอัปเดตนี้เป็นต้นไปก็ผม มันจะเพิ่มราคาครับผม เพิ่มราคา ห้าสิบ Robux แล้วก็มาเพิ่มเป็นโทรศัพท์นี้ครับผม ซึ่งความสามารถของโทรศัพท์นี้ครับผม มันจะให้คุณสามารถเปิดดูกล้องวงจรปิดได้ครับผม ผมจะขึ้น stream ของปูให้ดูครับผม ขึ้นขึ้นมาเลย เปิด stream เปิด
อ่ะ
stream
อ๋อ
อ่า และนี่ก็คือหน้าตาของนี่ครับผม มาแล้วก็กดปิด กดปิด กดปิดก่อน กดปิด กดปิด ปุ่ม ปุ่มสีแดง
ปิด
มาก็กดเปิดก็กดคลิกใช่ไหม
โอ้ย
แล้วกดคลิก
กดกดห้าใหม่เลย
กดกดอะไรนะ
กดห้าใหม่เลยอะกด
กดคลิก จริงมัน drop ไม่ได้นะ
กดเปิดเลย เนี่ยสามารถแชทกับสาวได้สามารถ
สามารถ เช็คกล้องวงจรปิดได้
สามารถ online dating เอง
เออ no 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 เออ มันก็เช็คได้ครับ
เอ้ยผมโดนแบน
มันก็เช็คได้ครับผมคือจะเช็คได้ทั้งโทรศัพท์ไม่ก็เป็นตำรวจก็ได้ครับผม
อืม
คือจะเป็นได้เฉพาะแค่ตำรวจเท่านั้นครับผม นี่กล้องวงจรปิดคือก็มันก็อัปเดตเมื่อที่เมื่ออัปเดตก่อนนี่ครับผม นี่ให้ดูจากตรงนี้ได้ผม แล้วก็ดูจากทางออนไลน์ได้ครับผม นี่แบบนี้เลยครับผม แต่ว่าคุณต้องมี game pass สวัสดิ์ครับผม โอเคก็ไปแล้วสวัสดี